ยังไม่เชิงครับยังไม่เชิงครับอาจจะเรียกว่า ห่างกันก่อนก็ได้ครับเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า
มันเกิดภาวะนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็มันเป็นอาจจะเป็นเรื่องของเวลานะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของหลายๆอย่างที่แบบผมเองก็ทำงานด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีเวลาให้เขาไม่พอด้วยแล้ว
คือฝ่ายหญิงเป็น คนเริ่มก่อนค่ะว่าเอา
ใครเป็นคนเริ่มก่อนเหรอครับ มันก็ไม่เชิงว่าใครเริ่มก่อนนะว่าอาจจะเป็นแบบว่าทั้งสองฝ่ายมากกว่า
ได้มีการปรับคุยกันจริงจังไหมครับว่าแบบเราจะแก้ยังไง
ก็ มีครับมีการคุยกันครับมี
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตกลงว่าเลิกกัน
เอ่อ
เลิกกัน
เลิก เลิกก็ ยังไม่อยากใช้คำว่าเลิกแล้วกันครับอาจจะเป็นก็อย่างที่บอกใช้คำว่าห่างกันคือเหมือนกับว่าเหมือนลดสถานะลงมาให้แต่ละคนเนี่ยมีเวลาที่จะคิดมีเวลาที่จะอยู่ตัวเองทบทวนตัวเองมากขึ้นครับผม
ห่างกันมานานแค่ไหนแล้วคะที่บอกว่าห่างกันนี่ประมาณนานแค่ไหนแล้วอะคะ
ไม่ได้คุยกันนานแค่ไหน
ก็น่าจะประมาณ เกือบเดือนหนึ่งได้ครับ
อ๋อก็ไม่เจอกันเลยไม่ได้คุยกันเลย
พี่ตี๋ว่าเป็น
อ๋อยังมีเจอกันอยู่บ้างครับเพิ่งจะมาเจอกันช่วงหลังๆ
แสดงว่าตี๋ก็ยังคาดหวังว่าจะได้กลับมาดีกัน
ก็ มันก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับคือตอนนี้คล้ายๆกับว่าเหมือนกลับมาเริ่มใหม่อ่ะ
แต่มันก็เหมือนเราคบกันไม่ค่อยไม่นานเท่าไหร่
เหมือน ครับ ก็2 ปีกว่าๆได้นะครับ2 ปีกว่าๆ
แต่คนมองว่าเป็นอาถรรพ์นะครับที่แบบเราเปิด
MV
เปิดตัวไป
ตัวแล้ว
เปิดตัวแล้วก็ไปเลย
หลายๆคนที่ผ่านมาด้วย
อ๋อเปิดตัว MV แล้วก็ อันนี้เมื่อก่อนก็ไม่เชื่อนะแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นกับผม ก็ ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นความบังเอิญมากกว่าครับพี่
เราเปิดตัวแฟนแล้วก็แบบจะแบบไปจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับความบังเอิญที่คิดว่า
ครับครับเพราะว่ามีเหมือนมี เคสก่อนหน้านี้ที่ผมเคยได้ยินก็คล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะแบบมันแบบเปิดตัวนู่นนี่แล้วสุดท้ายก็ผ่านไปไม่นานก็แบบเลิกกันอะไรเงี้ย
กับ MV ที่เรายังดูอยู่ใช่ไหม MV เรา มันดูได้อยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อดู <laughs> ครับ แต่ดูแล้วก็อาจจะมีความแบบเหมือนอินมากขึ้นเพราะมันเป็นเพลงเศร้าอะครับมันเป็นเพลงเศร้า
ส่วนตัวเรา hurt มากน้อย
โอ้ใหม่ๆตอนที่ เรื่องเกิดเรื่องใหม่ๆก็เศร้าครับก็ เศร้าเศร้าแหละเศร้าเลย
แล้วอย่างวันนี้แบบเขาไม่ได้มาร่วมยินดีด้วย
เดี๋ยวอาจจะมามั้งครับไม่รู้เดี๋ยวต้องเช็คดีช่วงเย็นๆอาจจะมา
จะใช้โอกาสวันนี้แบบปรับความเข้าใจจูนกันกลับมาเลยไหมคะ
โอ้วันนี้เหรอครับวันนี้อาจจะไม่สะดวก เดี๋ยวไลน์เอาก็ได้ <laughs> โทรคุยเอาก็ได้ครับครับ
แต่ก็น้ำตาคลอนะ
อะไรฮะ
น้ำตาคลอ
โอ้ยบ้าแหละ ไม่คอครับไม่คอก็อันนี้มันก็เกิดเรื่องมันก็เกิดขึ้นมาสักพักแล้วนะครับแล้วก็ มันก็ลดความตึงเครียดลงมาแล้วพอสมควรนะครับ
แสดงว่าโอกาสที่จะ return
โอ้พูดยากครับพี่พูดยากครับมันเหมือนกลับมาเริ่มแบบ คุยกันใหม่อ่ะ คล้ายๆงั้นเหมือนเราเอง พอแยกออกมาแล้วก็เหมือน เราเองเราก็ต้องปรับตัวเองด้วยอะไรเงี้ยเขาเองเขาก็ต้องต่างคนต่างปรับก็ดูว่ามันจะ work ไหมก็ถ้า work ก็ไม่แน่ก็อาจจะ คบต่อแต่ ถ้าไม่ work ก็ยังไงก็ยังเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันอยู่ได้
มันเป็นแค่เรื่องเวลาอย่างเดียวแค่นี้ไหมคะ
ก็ประมาณนั้นครับโดยรวม
เรากลัวไหมว่าระยะห่างจะทำให้เขาแบบไปเจอคนใหม่หรือเปล่า
ก็ลึกๆก็มีคิดมีกลัวเหมือนกันแต่ว่าคือผมก็อันนี้คือเป็นการตกลงกันแล้วทั้งสองคนว่า โอเคณตอนนี้เราก็ลดสถานะลงคือเราก็ยังคุยกันได้ติดต่อกันปรึกษากันได้อยู่เหมือนเดิมก็ถ้าสมมติวันหนึ่งถ้าแบบเธอไปเจอใครอะไรเงี้ยก็ขอให้บอกกันแล้วกันคือ เราไม่ห้ามอยู่แล้วว่าต่างคนต่างก็มีอิสระของตัวเองแต่ขอให้บอกขอให้บอก
มีเพื่อน แต่ส่วนตัวเรายังไม่ได้เปิดใจคุยใครใช่ไหมคะ
ตอนนี้ มันก็ไม่เชิงว่าเปิดใจไม่เปิดใจก็คือแต่ผมไม่ได้ไปแบบไปควานไปพยายามไปจีบใครนะตอนนี้อะไรก็คือทำงานอยู่ด้วยเลยครับ
ถ้าท้ายที่สุดเราต้องเลิกจริงๆพี่ตี๋เสียดาย
เวลา
เวลาเสียดายระยะเวลา
ถามว่าเสียดายเวลาไหมคงไม่ครับเพราะว่าเวลาที่ผ่านมาผม happy นะ กับน้องเขาอะไรเงี้ยก็มีช่วงเวลาดีๆที่เยอะ เยอะกว่าช่วงที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมไอ้เรื่องที่มันไม่ดีผมก็จะไม่เก็บเอามาแบบเอามาจำเอามาฝังใจหรอกก็ จำแต่เรื่องดีๆดีกว่านะครับแต่ว่าก็เสียถามว่าเสียใจก็ต้องเสียใจอยู่แล้วครับ
เพื่อนเพื่อน เพื่อนรอบข้างช่วยเชียร์หรือเป็นกาวใจอะไรอย่างงี้ได้ไหม
เหมือนตอนนี้พี่ตี๋เตรียม
อะไรนะ
เพื่อนเพื่อนรอบข้างอย่างเงี้ยแนะนำหรือว่าเป็นกาวใจให้แบบว่ามาคบกันเหมือนเดิม
โอ้โหไอ้เพื่อนเนี่ยตัวแซวเลย
เออ
ก็ ไม่อะไรมากครับแต่ พวกเพื่อนๆก็เหมือนแบบคอยปลอบมากกว่าคอยให้กำลังใจห่างๆเพราะว่าสุดท้าย การตัดสินใจทุกอย่างมันก็อยู่ที่ผมอยู่แล้วมันไม่มีใครจะสามารถมาแบบบังคับได้ว่าจะให้อยากให้ผมเลิกหรือไม่อยากให้เลิกอะไรเงี้ยครับ ก็รักนะครับก็ถือว่ารักนะครับเพราะว่า ตลอด2 ปีกว่าๆที่ผ่านมาก็ มีอะไรดีๆเยอะคือน้องเขาก็เป็นคนที่น่ารักครับ
พี่ตี๋จะมี plan แบบแต่งเพลงง้อหรือว่าจะทำ MV ง้อแฟนบ้างไหมคะ มีไหมจะมีโอกาส
<laughs> ตอนนี้คงยังครับเรื่องแต่งเพลงนะเพราะว่ามันซิงเกิลใหม่ก็เพิ่งออกมาด้วยอะไรเงี้ยครับก็เอาเป็นโปรโมทเพลงที่มีอยู่ไปก่อนดีกว่า
โอเค